ร้านอาหารร่มไม้ชายน้ำค่ะ เพื่อนเขาพามากินนะคะ วิวสวยอาหารอร่อย แล้วก็ไม่ค่อยแพงมากค่ะ เห็นไหมคะ รายการอาหาร ร่มไม้ชายน้ำค่ะ มีต้นจากด้วยนะคะ ร้านนี้มีลูกจาก เออเป็นของหวานด้วยค่ะ อร่อย นิ่ม
กินง่ายๆของแขก
แล้วไม่หวานจัดค่ะ
เดี๋ยวติดคอ ไอ้นี่ก็ทั้งเตี้ยก็กินไม่หมด เอาเอาไปกินหมดเลย เดี๋ยวจะว่าเขาไม่อร่อย
ต้นจากใครเคยเห็นลูก ต้นจากไหมคะเขาจะมีลูกนะคะ ออกมาเป็นพวง เราไปทำของหวานได้ค่ะ มีคนตกปลา
คือ
ลูกจากค่ะ ต้นจากเขาจะขึ้น สูงมากนะคะ เขาจะเป็นน้ำชาย ชาย เอชายเอน้ำน้ำก่อยค่ะ ลูกจากเขาผ่าข้างในแล้วเขาจะเอาเม็ดไป ทำลอยแก้วค่ะ นู่นค่ะ ลูกจากเห็นไหมคะ ขึ้นเป็น เป็นทลาย อันนี้จะ จมอยู่ในน้ำค่ะ จากค่ะ เขาจะขึ้น เป็นทลายนะคะ อันนี้จะจมอยู่ในน้ำค่ะ เดี๋ยวเขาจะ ผ่าเอาลูกไปทำ ลอยแก้วร้าน
อาหาร
ริมน้ำนะคะ
ลมไม้ชายน้ำ
ร่มไม้ชายน้ำค่ะ อันนี้กุ้งเปรี้ยวหวานเหรอ
เออกุ้งผัดพริกเกลือ
อันนี้ยำ กุ้งกุ้งผัดพริกเกลือ อันนี้ยำวุ้นเส้นค่ะ
ยำวุ้นเส้น
ต้มส้มปลากระบอกค่ะ มีไข่ด้วยนะคะ กับปลากระบอก ถ้าจะให้อร่อยจริงๆไทย คนของคนจันทร์แท้ๆเขาจะใส่ ระกำด้วยนะคะ มันจะทำให้รสชาติกลมกล่อมแล้วก็หอมค่ะ ต้มส้มปลากระบอก มันเป็นอาหารมีชื่อพื้นเมืองของจังหวัดจันทบุรีนะคะ ท่าแฉลบค่ะ เป็นคุ้งน้ำสวยไหมคะ เป็นร้านอาหารค่ะ นี่เรือ
เออเอออ่ะ มันเป็นสี่เหลี่ยมที่ถ่ายแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เอ๊ะหน้ามันดำนะพี่น้องนะ
หันหลัง
เออต้องอย่างนี้
ไม่ต้องเห็นหน้าก็ได้ค่ะ
เออเอออ่ะ
โอ้ถึงแล้วแหลมสิง ปิดได้แล้วค่ะ มีเสียงเพลงนะคะ พอเราจะปิดก็ เห็นไหมคะเรือ เรือประมงค่ะ เรือประมง เขาออกหาปลา จะเอาเอามาผัดนะคะ เอามาผัด ใส่น้ำมันรำข้าวเข้าไปหน่อยผัดเอา เก็บกุ้ยช่ายที่ต้นมาค่ะ แล้วก็หั่นใส่ไปหน่อย แล้วก็ปู ไข่ที่ซื้อมา แกะไข่ไว้ทำ น้ำพริกไข่ปูนะคะ แล้วก็เนื้อปูลงผัด เพราะว่าเวลาซื้อมาเนี่ยเขาให้ปู ตัวเล็กนิดเดียว เขาก็จะให้ปูตัวเล็กนิดเดียว นะคะ เราก็มาเพิ่มเติม เราก็เอามาเพิ่มเติมผัดลงไป มันก็จะจะน่ากินปูเพิ่มผักเข้าไปผัด แล้วเดี๋ยวก็เอาพริกป่นราดบีบมะนาวหรือส้มจี๊ดค่ะ เนี่ยมันก็จะน่ากินขึ้นนะคะ เขาเขาให้ปูนิดเดียวค่ะ ปูมันแพงค่ะ นะคะป้าน้องเอามา เอ่อเอาปูไข่แกะ เนื้อ เอาไข่ออกนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ไปเก็บกุ้ยช่ายที่ต้นมาหั่น แล้วก็เหลือโคนไว้กินค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็โรยพริกบีบมะนาวนะคะ ป้าน้องจะไม่กินหวานค่ะ เห็นไหมคะก๋วยเตี๋ยวผัดปูมันกัน น่าอร่อยค่ะ เพราะไม่งั้นเขาผัดมาเนี่ยเขาให้ปูนิดเดียวนะคะก๋วยเตี๋ยวผัดปูมาจากจันทร์นะคะ ก็มาแกะ เนื้อปู ที่ป้าน้องซื้อปู ปูไข่ต้มมาเนี่ยค่ะ เอาไข่ไว้ทำ น้ำพริกไข่ปูค่ะ นะคะ แล้วก็มาเติมปู เติมพริกป่น มะนาว แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ เขาผัดมามันแทบไม่มีผักเลยนะคะ พอดีกุ้ยช่ายบ้านป้าน้องเนี่ยเยอะ เออ มันแพงเพราะอะไรไหมคะ ปูตัวหนึ่งก็มีไข่นิดเดียวค่ะ ไม่ ไม่ได้มีเยอะ เราส่วนมากซื้อก็ไม่แน่น แต่วันนี้ได้แน่นค่ะ เนี่ยแน่น แน่นมาก ค่ะเดี๋ยวสีจางๆนี้ป้าน้องก็จะเอาไว้ทำข้าวผัดค่ะ สีเข้มๆนี้ก็จะทำน้ำพริกไข่ปูค่ะ วันนี้ก็ได้มา เออโลกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้มาแปดตัวค่ะ เดี๋ยวก็จะมาอุ่นก่อนนะคะ แล้วก็แกะ เพราะว่า ฝ่าจะนัดกันพร้อมมา แต่ก็ต้องให้เขารีบมา เราเก็บไว้หลายวันก็จะไม่อร่อยนะคะ จันทบุรีค่ะ ก็ได้ปูไข่มา โลกว่าค่ะ โลละเจ็ด เจ็ดถึงแปดร้อยนะคะ เนี่ยถ้าเผื่อได้ไข่แดงอย่างเงี้ย ตำน้ำพริกไข่ปูมาเขาจะสีสวยค่ะเนี่ย เนี่ยไข่ปูแดงนี้ ถ้าเผื่อขาวซีดๆนี่ตำออกมาไม่สวยนะคะ แต่ ถ้าเผื่อปูทะเลเนี่ย ตำน้ำพริกไข่ปูออกมาเขาจะมันค่ะ ปูม้าไม่ค่อยมันค่ะ ไม่ค่อยอร่อย ตอนนี้ เวลาเราไปซื้อเนี่ยเราก็เลือกไม่ได้นอกจากเขาแกะไว้ ถ้าเผื่อได้ได้ไข่แดงสีแดงอย่างเงี้ยตำ ตำน้ำพริกไข่ปูออกมาจะสวยมากค่ะ เดี๋ยวป้าน้องก็จะ เอาทำ น้ำพริกไข่ปู เดี๋ยวจะอุ่นอีกที แล้วก็ที่เหลือก็จะแกะเป็นทำข้าวผัดให้หลานค่ะ นะคะ พอดีไปที่นู่นเพื่อนเขาอยู่ เขาจะรู้ว่าซื้อที่ไหน มันถูกแล้วก็ แน่นนะคะป้าน้องมานานแล้วก็จะไม่รู้ค่ะ อันนี้ปลากระบางค่ะ ลักษณะเขามันก็เหมือนปลากระเบนนะคะ แต่ตัวเล็ก เรากินแล้วเราจะได้ เอ่อกระดูกค่ะ ได้แคลเซียมเยอะ พอดีไปเขาก็เหลืออยู่ตัวเดียวค่ะ เขาทำน้ำจิ้มให้ด้วยนะคะ เนี่ยแล้วป้าน้องเพื่อนก็ให้ปลากุเลาเค็มมาค่ะ นะคะ เขาไม่เค็มจัดนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งป้าน้องก็ซื้อมาค่ะ นี่คือก๋วยเตี๋ยวผัด ปูจันทบุรีค่ะ เนี่ยก็ซื้อมาแค่สองห่อ เดี๋ยวเราก็เก็บไว้แล้วเราก็มาอุ่นกินนะคะ ไปทีไรก็ เออ ชอบซื้อนะคะ เพราะของเขาสด แล้วก็อร่อย พอมาถึงเทพเนี่ยมันไม่ค่อยสด มันค้างหลายวัน มันก็จะกินอาหารในเนื้อมันที่เป็นสะสมไว้หมดค่ะ นะคะ แน่นมากเลยแกะ โอ้โห แกะไม่ค่อยออกค่ะ แน่นกระดองต้องยอมให้กระดองแตก ทีแรกจะเลี้ยงกระดองไว้ เพราะมันติดแน่นมาก แล้วก็สีเข้ม เดี๋ยวตำออกมาจะสวยนะคะ เนี่ย ไข่สีแดงเข้มมาก เนี่ยค่ะ ต้องแยกไว้ก่อน ไว้ตำ แล้วก็หมักไว้ มันหมักมะนาวไว้ มันจะได้ไม่ ไม่เหม็นคาวค่ะ ตำ ตำไข่ปูหยาบๆ ต้องนึ่งให้สุกนะคะ ไม่สุกมันจะเละ เนี่ย แล้วก็แกะไว้ แล้วก็ ตำกระเทียม พริกบีบมะนาว หมักคลุกทิ้งไว้ แล้วก็ใส่เนื้อปู ไปบ้าง มันจะอร่อยใช้แต่ไข่ปูมากๆ มันจะเลี่ยนค่ะ มันจะไม่กลมกล่อม